ค่ะท่านผู้ชมคะสำหรับข่าวต่อไปนี้เรามาดูความน่ารักของโบเมลดากันบ้างนะคะ มวยง่ายๆ เหมือนไม่ได้สระหน้าสดแบบสดออกสื่อ วงการนี้จะมีนางเอกสักกี่คน โบเมลดามวยง่ายๆ เหมือนไม่ได้สระหน้าสดออกสื่อ หลังเพิ่งได้รับคำชื่นชมไปมากมายสำหรับนักแสดงสาวโบเมลดาสุขศรีกับบทบาทของนักแสดงนำในละครเรื่องคุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านมิใช่หงส์ที่เธอสามารถถ่ายทอดและแสดงออกมาได้อย่างดีเยี่ยม แต่โบกลับต้องมารับมือกับการที่เธอมักจะถูกวิพากษ์วิจารณ์ถึงรูปร่างของเธอว่าอวบเกินไป เธอจึงได้ออกมาชี้แจงถึงเรื่องดังกล่าวเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนที่ผ่านมาอย่างน่าสนใจเช่นกัน ถ้าถามว่าอยากหุ่นดีไหม คือเรามีหุ่นในใจอยู่แล้ว หุ่นดีเราก็ชอบชอบจริงๆ แต่ยังทำไม่ได้ไว้เป็นเรื่องของอนาคตเดี๋ยวนี้สมัยใหม่แล้ว คนควรจะเสพผลงานของตนเองของนักแสดงคนนั้นที่เผยออกมาให้เห็น หนูว่าสาวอวบทุกคนรู้แหละว่าตนเองทำอะไรอยู่ กินอะไรอยู่ โบรู้ตัวว่ากินอาหารค่อนข้างดี แต่ด้วยระบบเผาผลาญที่มันไม่เท่ากับคนผอมที่กินแล้วไม่อ้วน อย่าคิดมากค่ะ สาวอวบก็สวยได้เหมือนกันผอมก็ไม่ได้แปลว่าสวยทุกคนนะคะ คนผอมก็มีความสวย คนอวบก็มีความสวยได้เหมือนกันค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับคำตอบนี้ จริงแท้แน่นอนที่สุดค่ะ บางคนผอมแล้วใช่ว่าจะสวยกันทุกคนนะคะ ผอมเกินไปก็ใช่ว่าจะสวย และคนอ้วนก็ใช่ว่าจะไม่สวยนะคะ และที่แน่ๆโบเมลดานั้นไม่อ้วนเลยค่ะ เธอเรียกว่าหุ่นกำลังดีค่ะ